Two, one.
สวัสดีครับ Good evening, ladies and gentlemen. สวัสดีแฟนหมัดมวยทั้งหลายนะฮะที่กำลังชมอยู่ผ่านช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะฮะ The King of Fighting Sports นี้นะครับ และสวัสดีทุกท่านที่กำลังชมผ่านช่องทางออนไลน์นะฮะทุกทางเลยนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะโอ้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนครับ เราอยู่ที่เวทีมวยชั่วคราวลานเดอะสแควร์หน้าศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประเทศไทยแห่งนี้ครับ ขอสาวทุกท่านที่อยู่กับเราที่นี่หน่อยครับ Welcome, ladies and gentlemen, make some noise. Welcome to the Legend Fighting Championship twenty twenty-three, our first fight event of this year. I can guarantee you we have eight fantastic fights lined up for you this evening. แต่บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ เรากลับมาเป็นศึกแรกครับของ Legend เอฟ ซี ของปีนี้นะฮะแต่บอกว่าถ้าใครที่เคยดูรายการของเราฮะก็จะทราบว่าเราจะชกแบบ สอง สไตล์ครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยคาดเชือก หรือว่ามวยแบบผสมผสานอย่าง เอ็ม เอ็ม เอ ฮะเราจะแบ่งชกออกมาเป็นอย่างละ สี่ คู่ครับ เพราะฉะนั้นเรามีเวทีมวยอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งนู้นเป็นอะไรครับ เป็นกรง เอ็ม เอ็ม เอ นั่นเองฮะจัดเต็มตลอดแน่นอนนะฮะสำหรับ สอง ชั่วโมงครึ่งจากนี้เป็นต้นไปครับ หน้าร้อนแบบนี้ฮะรับประกันว่ามวยบนเวทีก็ต้องดุเดือดและโหดอย่างแน่นอนนะฮะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในวันนี้นะครับผมเราจะเปิดศึก Legend เอฟ ซี วันนี้ฮะในการชกแบบมวยไทยคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมครับ แต่ก่อนที่จะชกกันในคู่แรกได้ครับ แน่นอนเราจะต้องทำการปิดไฟของเวที เอ็ม เอ็ม เอ ครับ ถ้าพร้อมแล้ว ladies and gentlemen, we're turning off the lights of the เอ็ม เอ็ม เอ ring. พร้อมแล้วปิดไฟได้เลย และสำหรับคู่แรกในวันนี้ครับ ชกในพิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม ระหว่างนักชกจากประเทศไทย และประเทศอิหร่าน Ladies and gentlemen, introducing to you our first fighter here. He is from the black corner. นักชกคนนี้วัย ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับ เป็นนักชกที่เป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี ดี เอเชียมวยไทยที่สนามมวยลุมพินีครับ วันนี้มีความตั้งใจนะฮะจะคว้าชัยชนะเป็นของขวัญต้อนรับวันเกิดลูกสาวนี่เอง มีสถิติการชก แปดสิบ ชนะ ห้าสิบแปด และเสมอ สี่ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับสุดหล่อฟ้าลิขิต The Legend Arena from Thailand.
ฟ้าลิขิต The Legend Arena. And his opponent fighting out of the red corner, he is twenty-eight years of age, stands one hundred seventy-seven centimeters tall, with a professional fight record of twenty-two fights, ten wins, fighting out of Iran. Please give it up for Vahid Nikkhah. และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการสนองอวบอิ่ม
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูกันเต็มๆนะครับเทียบกันแล้วเนี่ย ฟ้าลิขิตจะเตี้ยกว่าสี่เซนนะครับ แต่ประสบการณ์บนสังเวียนเนี่ยมีเยอะกว่านะครับ อายุเท่ากัน จริงๆแล้วเนี่ยในสถิติเนี่ยนะครับฟ้าลิขิตวันนี้จะต่อยฉลองวันเกิดให้ลูกสาวครับ ชกมวยมาตั้งแต่อายุสิบสี่ปีครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือนักมวยจากอิหร่านครับวาฮิดนิกข่าหรือนิกขานะครับวาฮิดนิกขา อายุยี่สิบแปดปีเท่ากับฟ้าลิขิต ชนะมาสิบแพ้สิบสองก็แพ้มากกว่าชนะนะครับ สำหรับทางด้านของวาฮิดนิกขา เดินทางมาประเทศไทยฝึกมวยไทยโดยเฉพาะครับ เป็นมวยหมัดที่ฝึกซ้อมมามากนะครับแล้ววันนี้ต่อยแบบคาดเชือกครับ ก็น่าสนใจจริงๆวันนี้เราได้รับ การตอบรับจากแฟนๆมวยชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศมากมายนะครับ และนี่ก็คือ สุดหล่อฟ้าลิขิตครับ วันนี้ ก็ ขึ้นชกนะครับ เป็นยอดมวยบูดุดันนะครับ เป็นพยัคฆ์สองแผ่นดินที่มีผลงานการันตีความสามารถ ได้รับรางวัลมวยคู่ดูเดือด ในศึก thai fight นะครับแล้วก็ยังมีแชมป์ ดับเบิลยู บี ดี เป็นแชมป์เอเชียมวยไทยที่ลุมพินีนะครับ ชกมวยมาตั้งแต่อายุสิบสี่ประสบการณ์นี่ โอ้โหเรียกว่าเพียบเลยนะครับ แปดสิบไฟชนะห้าสิบแปดแพ้สิบแปดเสมอสี่นะครับ แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างนะครับ ความสูงเสียเปรียบอยู่สี่เซนด้วยกัน วันนี้จะมาคว้าชัยชนะเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับวันเกิดลูกสาวครับ เป็นมวยดุเดือดดุดันไม่เกรงใจใครครับ ฉายาสุดหล่อฟ้าลิขิต หล่อจริงครับนี่ครับ กรรมการให้คะแนนวันนี้ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีก็คืออาจารย์สนอง อ่วมอิ่มนะครับกรรมการให้คะแนนก็มีอาจารย์ถาวร เอียงอุบลอาจารย์พันธนัน พงษาปานแล้วก็อาจารย์สมเจตพึ่งแดงครับ ประธานเทคนิควันนี้ก็คืออาจารย์ภูกิจพรามประยูนนะครับ ฟ้าลิขิต The Legend Arena ครับ กับวาฮิดนิคาประเทศอิหร่าน ฟ้าลิขิตแล้วเป็น มวยคาดเชือกนะครับโอ้โหโดนเนี่ยแตกไม่แตกก็หลับนะฮะจับตาดูให้ดีๆครับ ไม่ใช่คนนี้นะฮะ คนนี้ก็จับตาดูเหมือนกันครับ นี่คือบรรยากาศบริเวณสนาม ของเรานะครับที่หัวหินครับเอาละครับมาดูกันนะครับ ฟาฮิด โอ้โหพอมายืนกันอย่างนี้ฟาฮิด สูงกว่าเยอะเตะแล้วครับฟ้าลิขิต เตะทับในครับ เขี่ยล่าง ฟาฮิดก็พยายามจะใช้ความยาวเตะครับฟ้าลิขิต ยังไม่ออกอาวุธหมัดนะครับ ฟาฮิดโอ้โหฟ้าลิขิตเตะฟาฮิดใช้หมัดเลยครับอัปเปอร์คัตดักฮุกขวาเข้าหน้าของฟ้าลิขิตฟ้าลิขิตเหวี่ยงโดนเลยครับฮุกซ้ายครับร่วงเลยครับ ไหวไหมนับครับ โอ้โหฟาฮิด โดนหมัดฮุกซ้ายครับของฟ้าลิขิตเข้าไป เอาละครับได้ไปแล้วหนึ่งนับตามมาบวกมา ประกบ ฟาฮิดรีบแทงโดนโดนเสียบเข่าเข้าไปครับ เข่าซ้ายของฟ้าลิขิตโอ้โหหนักทั้งหมัดทั้งเข่าโอ้โห ตามระวังหมัดของฟาฮิดให้ดีครับโดนจิ้มตาครับนิ้วจิ้มตาครับ อันนี้โอ้โหเดี๋ยวครับต้องขอเบรกก่อนครับ อันนี้อุบัติเหตุนะฮะโอ้โห ก็มันไม่มีนวมนะครับ เดี๋ยวครับ ให้เวลานักมวยพักนะฮะ ตามกติกาก็น่าจะประมาณสามนาทีครับถ้า ทำถ้าไหวก่อนก็ให้ชกต่อได้เลยนะครับ เราจะหยุดเวลาไว้นะครับ สุดหล่อฟ้าลิขิตเอาละครับหายแล้วครับมาก็เคืองเคืองบ้างนะครับเคืองตานะครับ กรรมการสมเจตอวมอิ่มสั่งให้ชกต่อครับ ฟาฮิตเตะพับนอกตามมาใช้หมัดโอ้โหฟ้าลิขิตบล็อกไว้บวกหมัดเอาละครับแลกหมัดกัน โอ้ฟาฮิตเข้ามา ฟ้าลิขิตเนี่ยบล็อก ยกการ์ดสูงไว้นะครับ ฟาฮิตขยับ เตะแล้วครับกะก้านคอติดการ์ดว่ามีหมัดเหวี่ยงครับ แลกกัน มีจังหวะอือหือ เอาละเดินขยับเข้ามาครับฟ้าลิขิต ขยับเตะเข้าลำตัวครับแข้งซ้ายลำตัว ยกล็อกล็อกการ์ด เข้ามาบล็อกไว้ครับฟาฮิตรีบกอดเลยครับ เวลายังเหลือเฟือนะครับอีกหนึ่งนาที ขณะนี้เดินขยับเข้ามา เล็งหมัดซ้ายเอาโหเสียบเข่าครับ อ่าฟาฮิตจะจั่วลมครับจั่วลม เดินขยับมาบวกไม่ได้ ฟ้าลิขิตรอจังหวะบวกจังหวะสอง เข้ามาไม่มีอะไรครับรีบล็อกคอประกบกันไว้เลยครับโอ้โหตื่นเต้นครับโอ้คุณป้าคุณป้าจากต่างแดนตกใจครับ หน้าตานี่โอ้ยมวยไทยดุขนาดนี้เชียวเหรอ ยังมีอีกหลายคู่ครับวันนี้บวกมา ใช้ฮุกแทงเข่าครับฟาฮิต ฟ้าลิขิต กอดเอาไว้เหลืออีกสามสิบวินาทีครับ ฟ้าลิขิตประสานแข้งฟ้าลิขิตต่อยมาฮุกซ้ายครับเข้าหน้าของฟาฮิตอีกแล้ว ฟาฮิตรีบกอดเลยครับ เดินขยับเข้ามาครับฟ้าลิขิต ฟาฮิตขยับฟ้าลิขิตเตะ เตะซ้ายเข้าลำตัว ฟ้าลิขิตมา หลบหมัดของฟาฮิตได้ครับ เตะครับ ฟาฮิตมาฟ้าลิขิตเตะซ้าย อืมเตะหลุดเตะหลุดเจอหมัดเข้าลำตัวครับ หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โหมันจริงๆครับ มาที่เวทีมวยชั่วคราว ลานเดอะสแควร์หน้าศูนย์การค้าบลูพอร์ตที่หัวหินนะครับ นี่คือคู่แรกครับมวยคาดเชือกครับฟ้าลิขิตเดอะเลเจนด์อารีนาจากประเทศไทยเจอกับฟาฮิดนิกขาจากประเทศอิหร่านครับ ยกแรกเราได้หนึ่งนับแล้วนะครับฟ้าลิขิตว่าตอนแรกก็ เหวี่ยงมาดูฮุกซ้ายเนี่ยครับร่วงเลยครับฟาฮิด โดนหมัดฮุกซ้ายครับ จะบอกว่าฮุกก็ไม่เชิงซ้ายตรงดีกว่าครับซ้ายตรงของฟ้าลิขิตเข้าไป ที่เหลือนี่ฟาฮิดก็แหม ออกไปทางมวยงานวัดเลยครับเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานิ้วจิ้มตาของฟ้าลิขิตเข้าไป ก็ให้หยุดพัก แล้วก็พอ หายเคืองตาแล้วก็กลับมา เล่นงานกันต่อนะครับยกที่หนึ่งผ่านไป โอ้โหได้รับความสนใจจาก แฟนๆมวยนะครับเข้ามาชมกันเต็มนะครับ วันนี้ก็ดูกันที่ ลานเดอะสแควร์หน้าศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินนะครับ เรายังมีให้ชมกันอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับติดตามชมกันได้ มาดูยกที่สองนะครับ ใน Legend Fighting Championship ฟ้าลิขิตเตะตัดขาครับเตะพระนายต่อยฮุกซ้ายเข้าหน้า เอาละครับฟ้าฮิตชัก ชักขยงครับชักแหยงเตะอีกแล้วครับฟ้าลิขิตโอ้แข้งซ้ายตามมารีบกอดเลยครับโอ้โหกอดเข่า กอดกรรมการบอกลุกยัง ไหวไหมไหวเปล่าไม่นับนะฮะไม่นับแต่ฟาฮิตนี่เริ่มถอดสีเตะพับในฟ้าลิขิต ฟาฮิตแทงเข่า ฟ้าลิขิตเดินเบียดเข้ามาตามมาโอ้โหดักจังหวะสองเตะอีกทีครับโอ้โหเตะเข้าไปเต็มเต็ม มา เดินขยับเข้ามาเตะหลุดอีกแล้วครับหลุดอีกแล้วฟาฮิตฟ้าลิขิตตามมาเตะเข้าลำตัวโอ้โหเสียงเตะแต่ละดอกครับของฟ้าลิขิตนี่เสียงดังฟังชัดเหลือเกินครับ ขณะนี้เวทีเปิดนะครับ เดินเข้ามาเตะพับในแกว่งแกว่งเตะจิ้มลำตัวครับตามมาตามมาใช้หมัดยังไม่ทันครับ ฟาฮิตหนีออกมาก่อนเริ่มขยาดแล้วเตะพับในอีกครับโอ้โห เจาะยางครับ เจาะยางของฟ้าลิขิตฟ้าลิขิตเตะเข้าลำตัวฟาฮิตพยายามจะบวกหมัดเอาละครับฟ้าลิขิตดึงจังหวะไว้ตอนนี้คุมสถานการณ์เอาไว้ได้ดีเลย ขยับมา หาจังหวะ ฟาฮิตเตะหลุดอีกแล้วเข้ามาว่าจะใช้หมัดก็ติดบล็อกหมดเลยครับฟ้าลิขิต บล็อกหมัดของฟาฮิตได้หมดแทงเข่าเพื่ออีกดอกหนึ่ง โอ้โห ฟาฮิตชักไม่อยากออกจากมุมครับอยากกลับบ้านเตะพับนอก ฟ้าลิขิตตามมาเตะพับนอกอีก ต่อยบวกหนึ่งสองเอาเอาให้เราโดนหมัดเหมือนกันครับโอ้โหฟ้าลิขิตโดนไปขาอ่อนเลยครับ อย่าอย่าย่ามใจครับยังมีเวลาครับต้องใจเย็นๆโอ้โหเหวี่ยงหมัดครับ หมัดเคลี้ยงควายครับโดนไปนี่ไม่แน่นะครับฟ้าลิขิตต้องระวัง ขยับขยับมาเตะพับในนี่ครับฟาฮิตแกรอจังหวะ เคลี้ยงหมัดขวาครับ เรียกว่าหมัดวัดดวงนะฮะจะได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ฟ้าลิขิตดึงจังหวะไว้มาบล็อกหมัดได้ดี บล็อกหมัดได้ดี โอ้นี่ฮะกองเชียร์อยู่ข้างๆนะติงเนี่ยแหละครับ <laughs> โอ้โหเตะพับในอีกแล้วครับฟ้าลิขิต ฟาฮิตเริ่มเหวี่ยงหมัดสเปะสปาฟ้าลิขิตบอกมาเลยต่อยลำตัวโอ้ตัวงอเลยครับ โดนหมัดฮุกซ้ายลำตัว โอ้มองครับมองพี่เลี้ยงไม่ได้เจ็บด้วยนะครับ มองพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงบอกให้เดินเข้าไปเดินเข้ามาติดบล็อกหมดนะครับฟ้าลิขิตบล็อกได้ตามเข้ามาประกบ ประกบล็อกแขนไว้ล็อกแขนไล่แขนอยู่แทงเข่ามา ฟันศอกโอ้โหฟาฮิต เข้ามาพยายามจะใช้หมัด ต่อยหนึ่งสองติดมาติดการ์ดหมดเลยครับฮุกอีกทีหนึ่งต่อยอีกทีจะลงแล้วครับลงแล้ว ฟาฮิตมาไม่อยากลุกครับ หันมามองพี่เลี้ยงเฮ้ยโอ้โหใคร เอาพักกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ กลับมาชมกันต่อนะครับ สองยกผ่านไปนี่คือฟ้าลิขิตและ The Legend Arena ประเทศไทยนะครับ หรือสุดหล่อฟ้าลิขิตนะฮะ โอ้โหแล้วดูครับเตะตัดขาครับพับในต่อยซ้ายครับเข้าหน้า เตะพับในอีกครับแกว่งเลยครับ โอ้โห วาฮิตวาฮิตนี่หันไปมองพี่เลี้ยงครับ อยากกลับอิหร่านแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวครับดูเลยครับโดนลำตัวนี่ตัวงอเป็นกุ้งสะดุ้งมะนาวครับ โอ้โหแล้วดูอีกทีครับหมัดแกว่งไปแกว่งมา โอ้โหหันไปทิ้งตัวเลยครับ ดีว่ามันปลายยกในโดนพับนอกเข้าไปอีกครับ โอ้โห ยกที่สามกำลังจะเริ่มครับ โอ้โหแล้วดูครับฟาฮิต คุยกันภาษาอิหร่านนะครับว่าถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวนี่ขอกลับ <laughs> โอ้โหขณะที่ฟ้าลิขิตนี่ขอเสียงขอเสียงเชียร์แฟนๆครับเอาละครับ แล้วแฟนๆนี่ไม่ใช่คนไทยเชียร์อย่างเดียวนะครับต่างชาติก็เชียร์ฟ้าลิขิตครับ โอ้โหมาแล้วครับยกที่สาม หยับเข้ามา ประคองตัวไหวหรือเปล่านะครับฟาฮิต ฟ้าลิขิตขยับมาเตะสูงเลยครับติดการนิดเดียวตามขยับเข้ามาย่ามใจครับฟ้าลิขิตแต่อย่าประมาทนะครับ ว่าเอ้ยง้างง้างง้างเจอเตะพับนอก โก่งตัวหนีครับ มาฟาฮิต ขยับเข้ามาครับ ฟ้าลิขิตจิ้มลำตัวอีกแล้วครับซ้ายลำตัวซ้ายผ่านตลอดครับ มา ก็กองเชียร์ของอิหร่านก็มาตะโกนเชียร์อยู่ข้างๆนะติงเนี่ยครับจะหันไปบอกว่ารำคาญก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนเขาอัดมาเอาเตะครับ <laughs> โอ้ยังมีลูกดีดครับใส่ฟาฮิตฟาฮิตล้มลงไป ลุกช้าแล้วครับฟ้าลิขิตตามมาเล็งซ้ายเลยครับเล็งซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย ขยับมาฟาฮิตนี่พอฟ้าลิขิตง้างนี่แกเด้งหนีเลยครับโอ้โห มาตามมาขยับ ดักมาเตะครับยกสุดท้ายแล้วเร่งฟาฮิตแข็งใจเตะครับเตะขวาเข้าลำตัวของฟ้าลิขิตได้ดอกหนึ่ง เตะอีกทีครับฟ้าลิขิตโอ้โหฟาฮิต ว่า เดินอีกแล้วครับ เดินขยับมา หาจังหวะ เล็งแล้วต่อยบวกไม่ได้ วงนี้ ไม่มีแรงแล้วครับสำหรับฟาฮิดโดนถีบเข้าลำตัวอีก ขยับมาครับฟ้าลิขิตขยับ ขยับขยับแล้วเตะเข้าลำตัวเตะเสร็จกอดไว้ครับ เตะสูงบ้างครับฟาฮิดเตะหลุดครับไม่โดนอะไรเลย ขยับมา พยายามจะบวกหมัดต้องระวังหมัดฮุกแล้วครับฟ้าลิขิตเดินย่ำใจหมัดมามีเตะเสยไม่มียังไม่โดน เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีครับไอ้เข้าลำตัวอีกแล้วครับฟ้าลิขิต ยกนี้แกก็ คะแนนนำมาเยอะครับ ไม่จำเป็นไม่ไม่แลกครับ เอาระวังหมัดเหวี่ยงครับโอ้โหรีบกอดเลยครับฟ้าลิขิต สามสิบวินาทีสุดท้าย เตะแหมฟ้าลิขิตเตะฟ้าลิขิตขยับหมัดซ้ายยังไม่ต่อย ขยับมาต่อยบวก ไอ้ ไอ้เข่าไปได้ดอกหนึ่งครับใส่ทางด้านของฟาฮิดนิคา ขยับมา ล็อกเอวไว้ครับว่าคู่นี้นี่ไม่มีน็อกครับขนาดมวยคาดเชือกนะครับโอกาสน็อกในสูงที่สุดแหละ ยกเลยครับเทฮะเท
We have a winner from the black corner, Thailand.
ฟ้าลิขิต The Legend Arena ยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะของคู่แรกวันนี้ครับ ขอบคุณวาฮิดจากประเทศอิหร่านด้วยครับ ขอเชิญผู้ชนะของเราครับ ฟ้าลิขิต The Legend Arena ครับ ไปรับเหรียญของผู้ชนะที่หน้า backdrop ของเราฮะซึ่งรออยู่ตอนนั้นฮะจะเป็นท่านที่ให้เกียรติขึ้นมามอบเหรียญนะฮะให้กับผู้ชนะของเราครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะครับ ขอบคุณท่านที่ให้เกียรติขึ้นมอบเหรียญรางวัลให้กับฟ้าลิขิตครับ ซึ่งเหรียญนี้ไม่ธรรมดาครับโอ้โห มีใครเห็นแล้วก็ต้องอยากได้แน่นะครับ สวยงามมากๆครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดขนาด หก นิ้วครับ ลงเสกไปแล้วนะครับผม ขลังมาก ๆ นะฮะ ขลังพอๆกับ Legend Fighting Championship ของเราในวันนี้ฮะจัดเต็มตลอดทั้งค่ำคืนนี้นะครับ แปด คู่คุณภาพครับ ขอบพระคุณคุณนพพรวุฒิกุลเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ยินดีด้วยนะครับผมกับผู้ชนะของเราเปิดหัวมาก็โหดซะแล้วครับวันนี้